สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านครับ สวัสดีไปยัง FC เดนไกล อยู่กับช่องพลายสุอุ่นพลายโค้กทำนี้สวัสดียามเช้า เช้ามาก็ทำงานเกินเลยนะครับ หน้าที่ใครหน้าที่ แต่หน้าที่ของแต่ละคนนะครับนี่ ทำงานไม่เหมือนกัน จงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับนี่ และวันต่อๆไป เมื่อคืนฝนตกนะครับนี่ โปรยปลายลงมา พอ ชุ่มฉ่ำอยู่นะครับนี่บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ข้าวก็เขียวขจีนะครับ ข้าวดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ดีกว่าปีที่แล้วเยอะ ไปแล้วครับไปดูส่งอาหารยามเช้านะครับ อาหารยามเช้า เชือกในอยู่ข้างนอก แมวอัดกับขนุนนี่ทะเลาะกันทั้งคืนครับเมื่อคืน ไม่ได้ยินเสียงโซ่ ท้องทุ่งนา เขียวขจี น้ำไม่มีนะครับน้ำแห้งแล้ว แต่ก็ยังชุ่มชื้นนะครับยังชุ่มชื้นอยู่ บรรยากาศบ้านนอกคอกนานะครับ อันนี้ก็เพิ่งหว่านนะครับนี่แปลงนี้เพิ่งหว่านไปนะครับ หว่านหลังเขาแล้วครับแปลงนี้ครับ เจ้าของอยู่ไกลนะครับนี่ เจ้าของอยู่ติดชายแดน ดงรัก เลยมาหว่านช้านะครับ เขาย้ายไปถิ่นฐานไปตั้งแต่สมัยเล็กๆ นะครับ ก็ได้นาอยู่นี่ ยามเช้า จะเหนื่อยถึงจะล้าก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะครับนี่ โอ้ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ นึกว่าไปเที่ยวแล้ว นึกว่าหนีเที่ยวแล้ว ยังอยู่ครับ แสงยามเช้า แสงยามเช้า ตากฝนเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างโค้ก ดีไม่ตกหนักครับ ตกพอประมาณ นี่น่าจะได้ไปหยอดปุ๋ย หยอดปุ๋ยหญ้านะครับนี่ สุดยอดมากตรงนี้ นายแบบของเราสุดยอดจริงๆ ภาพมุมนี้หาที่ไหนไม่ได้ไหมครับ หาได้ที่นี่ที่เดียว ตะวันยามเช้า ดูข้างนอก อยู่ข้างนอกนี่น่าเกรงขามนะพลายโค้ก อยู่ข้างนอกนี่ ดูงาครับ ไปเล่นดินตรงไหนมาครับนี่ ดูงาสิ เจ้าไปเล่นดินตรงไหนมา เอาโค้ก ภาพสวยจริงครับด้านหลัง สวยมากเลยนี่ ภาพนี้สุดยอดมากนะครับนี่ หามาได้จริงๆแล้ว ภาพกับบรรยากาศอย่างนี้ยามเช้าๆนะครับ เนาะ ทำเสียงฮูฮาฮูฮาอยู่ ใครทำอะไรให้หญ้ากินให้อ้อยกินแล้ว ฮี ก็กินไปวะเนาะ ทำเสียงขู่อยู่ฮูฮาฮูฮาเหมือนงูเห่าครับ ทำเสียง ที่นอน ที่นอน ร่องรอยการนอนน่าจะลงไปนู่นแล้ว ไปแทงดินเล่นอยู่นู่นนู่น เล่นโคลน เอาโคลน อันล่าง อย่างดีนะครับ มีน้ำมีอะไรให้เล่นบริเวณนี้ มีโคลนให้เล่นอยู่นี่ แต่ก่อนน้ำจะเยอะนะครับ ตอนนี้ฝนไม่ตกก็แห้งหมดแล้ว แต่ก่อนเต็มนะครับนี่ เต็มบริเวณนี้ <coughs> ตื่นเช้ามางานก็รอเลยนะครับนี่ ตื่นเช้ามางานก็รอเลย ถอย รุ่น ถอย รุ่น ถอย หอบ ถอย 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 แล้ว ผูกข้างนอกคืนเดียวนี่เขามาเปิดรูเลยครับนี่ เขามารูเริ่มเปิดนิดนึง ขยายเขาเรียกขยายรู ต่อมน้ำมันนั่น วันนี้ก็น่าจะเข้าบ้านนะครับวันนี้ เอาไว้หลายวันไม่ได้ อยู่ด้านนอกนี่หลายวันไม่ได้นะครับ จะมีหีดเดี๋ยวมี ปัจจัยอื่นไม่ให้เอา ยากอีก หลักก็ยืนต้นตายแล้วนี่ ก่อนแต่ก่อนมันจะคือเขาขุดแล้วก็มาถมล่างนะครับมาถมไว้มันก็จะ ขาดออกซิเจนในการหายใจ ต้นนี้นะครับนี่ งา มองธรรมดาไม่เห็นงานะครับนี่ ช้างถ้าเขารู้ครับจะทางาไว้ไม่ให้เห็น แต่ช้างป่าช้างอะไรช้างป่าส่วนมาก งาจะไม่ค่อยยาวนะครับช้างป่าเพราะว่า รับไว้สู้กันนะครับ รับไว้สู้กัน หวงอาณาเขต ช้างป่าที่ธรรมดาจะไม่ค่อยเห็น มีงายาวเท่าไหร่นะครับ แตกต่างกับช้างบ้านนะครับ ไปแล้วครับ FC ไปหาหว่านใส่ปุ๋ยต่อขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เอาภาพบรรยากาศมาฝากนะครับนี่เป็นกำลังใจ FC ทุกท่านนะครับยามเช้าๆมีแรงบันดาลใจในการทำงานนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรง สู้กับงานต่อไปตราบใดที่ยังมีลมหายใจ สวัสดีครับ